สรุปประเด็นทองคำประจำวันที่ เจ็ด เดือนตุลาคมครับนักลงทุนครับราคาทองคำภาพรวมเป็นหน้าบายอยู่จริงนะแต่ ต้องบอกว่าถ้าไม่มีข่าวสงครามมาหนุนให้ราคาทองคำจริงๆ ขาบายเราต้องระวังแล้วนะครับพี่ๆระวังคืออะไรเหรอคุณครับผมเริ่มจับสังเกตได้ว่าราคาทองคำมันมีโอกาสจะเกิดการปรับฐานครับนักลงทุนซึ่งการปรับฐานของราคาทองคำเนี่ยมันจะมีโอกาสลงมาได้ลึกถึงประมาณ สองพันหกร้อยยี่สิบสี่ สองพันหกร้อยหก และถ้าเกิดว่าลึกจริงๆราคาทองคำจะสามารถลงได้ลึกถึง สองพันห้าร้อยแปดสิบแปดจุดเจ็ดสาม เลยนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าลงลึกสุดเลยเนี่ยระยะทางนะครับมันจะห่างจากกราฟปัจจุบันประมาณ หกพัน จุดด้วยกันครับโอ้โหคุณมันจะลงขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย จริงๆแล้วอย่างที่ทุกคนทราบกันดีนะว่าผมมาชอบหน้า buy มากกับการเทรดทองคำหน้า buy ไม่เคยคิดจะเทรดทองหน้า sell เลยแต่พอดีวันนี้มันมีความเสี่ยงจริงๆถามว่าความเสี่ยงเนี่ยมันมันเกิดจากอะไรคุณผมไม่เข้าใจครับอ่ะนั่งจุดดูภาพนี้ผมก่อนพี่ๆครับตอนนี้เราอยู่กันที่ทองคำ Time Frame เอช วัน นะแล้วนั่งจุดเห็นไหมครับว่าเขาก็อยู่ในช่วงของการปรับฐานแต่การปรับฐานของราคาทองคำเขาลงมาทำโลใหม่หรือยังครับคำว่าโลใหม่ก็คือลงต่ำกว่า สองพันหกร้อยยี่สิบสี่ หรือยังทุกคนลองตอบผมก่อนครับตอนนี้ทองคำเคยลงมาต่ำกว่า สองพันหกร้อยยี่สิบสี่ หรือยังครับ แน่นอนว่าเมื่อทุกคนดูกราฟในภาพนี้ก็จะตอบได้เหมือนกันว่ายังเนี่ยคุณไม่เห็นเขาจะลงมาลึกขนาดนั้นเลยนั่นน่ะสิครับ การที่ราคาทองคำยังไม่ได้ลงมาจนต่ำกว่าโล สองพันหกร้อยยี่สิบสี่ มันเริ่มที่จะเกิดความขัดแย้งกันในเรื่องของความสัมพันธ์กับอะไรครับ กับดัชนี Dollar Index ที่เจอการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจและมีการปรับตัวดีดขึ้นมาอย่างแรงเลยเทรนขาลงล่าสุดของดอลลาร์นะครับจากแถวๆ high ประมาณ หนึ่งร้อยหกจุดห้า ลงมาทำ low ที่ หนึ่งร้อยจุดหนึ่งห้าห้า ครับนักลงทุนแต่ตอนนี้ดอลลาร์เนี่ยดีดกลับไปแล้วนะครับค่อนข้างแรงเลย หนึ่งร้อยสองจุดสี่เจ็ดห้า ถามว่าแล้วมันแรงขนาดนั้นเลยเหรอคุณครับดอลลาร์เนี่ยดีดขึ้นมานะครับทะลุเกิน Fibo สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ถือว่าไม่ธรรมดานะ ดังนั้นในความเป็นจริงเนี่ยราคาทองคำควรจะต้องมีการปรับตัวย่อลงมาถ้าตามปกติวิสัยแล้วทองคำควรจะอยู่ต่ำกว่า สองพันหกร้อยยี่สิบสี่ แล้วนะครับนี่คือปัจจัยตัวที่หนึ่ง ปัจจัยตัวที่สองอีกเช่นเดียวกันครับยิวพันธบัตรอายุสิบปีโดยโครงสร้างเทรนของยิวสิบปีนะครับตั้งแต่ ผลดอกเบี้ยผลตอบแทนอยู่ที่ประมาณ สี่จุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ ลงมาทำโลที่ สามจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ในทางกลับกันครับยิวสิบปีกลับดีดตัวขึ้นแรงมาก ในสัปดาห์ที่ผ่านมาจนจะกลับมาอยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วซึ่งเหลือระยะทางอีกไม่มากดังนั้นที่ผมกำลังจะบอกก็คือว่าให้ขาบายเนี่ยระวังหน่อยแล้วกันระวังการไหลลงมาของราคาทองคำเพราะยิวสิบปีกับดอลลาร์เขาดีดตัวแรงมากคือผมจะไม่พูดประโยคแบบนี้จะไม่แจ้งเตือนกับพี่ๆขาบายถ้าผมไม่เห็นว่ายิวสิบปีกับดอลลาร์มันสามารถขึ้นมาจนทะลุไฮเดิมได้ คือถ้าเขาไม่ทะลุ high เดิมเนี่ยแล้วก็คุยกันง่ายๆเลยครับว่าอ๋อไม่มีอะไรหรอกครับนักทุนดอลลาร์กับตัวยิวสิบปีเนี่ยเขายังอยู่ในเทรนขาลงนะขา buy แล้วก็สบายๆให้เหมือนเดิมครับรอย่อแล้วก็ buy ได้เลยนี่คือความเสี่ยงที่ขา buy จะต้องเฝ้าระวังครับ ทีนี้มาดูคำถามที่พี่บิ๊กส่งมาพี่บิ๊กถามว่าผมควรจะ cut ไหมเนี่ยคุณผมติด buy อยู่ที่ สองพันหกร้อยหกสิบห้า เลย สองพันหกร้อยหกสิบห้า นั้นห่างจากกราฟปัจจุบันเนี่ยประมาณ สองพันสองร้อย จุด ต้องถามพี่บิ๊กว่า พี่บิ๊กอยากจะรอไหมหรือว่าไม่อยากรออยากจะ cut loss แล้วก็ไปรอเทรดณจุดใหม่คำว่ารอเนี่ยจะต้องรอถึงจุดไหนแล้วคุณผมขอถามหน่อย ต้องบอกว่าคำว่ารอเนี่ยผมเองก็ไม่สามารถตอบจุดกลับตัวได้อย่างชัดเจนหรอกครับแต่คำว่ารอเราก็ต้องมีการประเมินสถานการณ์ที่มันเลวร้ายไว้ก่อนก็ถามพี่บิ๊กว่าจากสองหกหกห้าถ้าโดนลากลงมาอย่างต่ำประมาณ สี่พัน จุดพี่บิ๊กถือรอไหวไหม ถ้าเกิดว่าโอ้โหเฮ้ไม่ไหวแล้วคุณนะ สี่พัน จุดก็เตรียมตัวพิจารณาแบ่ง cut ได้เลยครับ แล้วมันไม่มีจุดที่ดูใกล้กว่านั้นเหรอคุณฮะต้องให้ผมไปรอดูสองหกสองสี่เลยเหรอจริงๆอะมีมันมีแนวรับใกล้ๆอยู่ตัวหนึ่งครับอยู่แถวๆราคาประมาณ สองพันหกร้อยสามสิบเจ็ด สามสิบแปด พี่บิ๊กดูแถวนี้ก็ได้ถ้าเกิดว่าหลังจากที่เราจบไลฟ์ไปแล้วราคาทองคำอันนี้แท่งนี้ก็ยังลงอยู่นะพี่นะแต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้ลงจะหลุด สองพันหกร้อยสามสิบเจ็ด สามสิบแปด ตรงนี้ไปก็ถือรอก่อนแล้วกันแต่ถ้าหลุด สองหกสามเจ็ด สามแปด เมื่อไหร่ พี่บิ๊กต้องเข้าใจด้วยนะว่าความเสี่ยงสูงมากนะในการไหลลงมาที่โซนน้ำเงินด้านล่าง ทีนี้แล้วผมจะทำยังไงดีล่ะคุณครับก็ต้องตัดสินใจแล้วว่าจะถือรอต่อไหมเพราะถ้าในใจตอนนี้ไม่อยาก cut ก็อย่างที่ผมบอกครับว่าก็ยังพอลุ้นได้อยู่บ้างสามเจ็ดสามแปดมันยังลงไม่ถึงนะแต่ถ้ามันลงถึงเมื่อไหร่ก็เตรียมตัวแบ่ง cut แต่ทีนี้เข้าใจความรู้สึกคนเราครับว่าบางทีมัน cut loss ยากมันกดตัดขาดทุนยากมากแล้วต้องทำยังไงดีล่ะคุณครับ ถ้าอยากจะแก้อยากจะสู้นะก็มารอออกไม้ buy ที่บริเวณโซนน้ำเงินด้านล่างครับซึ่งถ้าลงถึงโซนน้ำเงินด้านล่างตรงนี้จริงยังไงผมรับ buy ด้วยแน่ๆอยู่แล้วอันนี้ฝากไปยังคนที่ถามด้วยนะครับว่าถ้าผมอยากจะ buy เนี่ย buy ตรงไหนถ้า buy ใจเย็นวันนี้ให้จุด buy ไว้สามจุดด้านล่างครับสองหกสองสี่ สองหกศูนย์หก สองห้าแปดแปดถ้า buy แบบใจร้อนเพราะคิดว่ามันไม่น่าจะถึงนะคุณการลงของราคาทองคำลึกขนาดนั้น ให้ราคาใกล้เคียงกับ สองพันหกร้อยสามสิบเจ็ด สามสิบแปด มากที่สุดค่อยกด buy สักไม้หนึ่งก็ได้ ส่วนตัวผมเองนั้นจะเข้ากับนักทุนไหมขอพิจารณาดูอีกทีแล้วกันนะครับเพราะว่าวันนี้ก็อย่างที่บอกครับผมชอบหน้า buy อยู่แล้วแต่ยังไงตอนนี้มันก็ต้องเฝ้าระวังกันหน่อยแล้วล่ะ นะครับอ่ะประมาณนี้สำหรับฝั่งของขา buy พี่เพตราบอกว่า สงครามเนี่ยมันค้ำอยู่หรือเปล่าคุณเพราะว่าจริงๆเนี่ยถ้าเกิดว่าดอลลาร์มันขึ้นยิวมันขึ้นเนี่ยราคาทองคำเนี่ยมันก็น่าจะลงแล้วแต่ที่มันยังไม่ลงว่าอาจจะมีสงครามมันมองได้หลายรูปแบบครับที่พี่เพตราพูดมานั้นก็ถือว่ามีเหตุผลว่าที่ทองยังลงไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวคุณดูน้ำมันสิน้ำมันมันก็ยังขึ้นอยู่เลยงั้นก็แสดงว่าตลาดก็ยังมีปัจจัยสงครามคอยค้ำอยู่ คำตอบคือจริงครับทองคำมีปัจจัยสงครามคอยค้ำอยู่ไม่งั้นเนี่ยคงจะไหลลงไปนานแล้วล่ะแต่เราก็ต้องเข้าใจแบบนี้ด้วยว่าสงครามเมื่อดำเนินผ่านไปเรื่อยๆถ้าไม่มีปัจจัยตัวใหม่เลยทองคำจะเกิดสภาวะอิ่มตัวและก็ปรับตัวลงตามเทคนิคครับ ดังนั้น ถ้าเราอยากจะให้ทองคำขยับปรับตัวขึ้นอย่างรุนแรงจริงๆตอนนี้ไม่อยากจะพูดประโยคนี้เลยดูแล้วเป็นคนไม่ดีแต่ขาบายก็ต้องพึ่งพาข่าวสงครามจากอิสราเอลโจมตีกลับไปยังอิหร่านจริงๆครับถ้ามีประเด็นตรงนี้เข้ามานะครับทองคำสามารถบินได้นะมันจะเขาเรียกว่าเราจะไม่ต้องมาเฝ้าระวังอะไรเหมือนที่ผมบอกแล้วเพราะอย่างที่บอกครับถ้าไม่มีข่าวสงครามทองคำเสี่ยงปรับตัวลงแต่ถ้ามีข่าวสงครามเข้ามาเมื่อไหร่แล้วก็การขยับปรับตัวขึ้นทำไฮของราคาทองคำจะไม่ใช่เรื่องยากเลยดังนั้นตอนนี้ พี่ๆขาบาย ก็เทรดด้วยความหวังกันหน่อยแล้วกันถ้าเกิดว่ามีสงครามอ่ะผมสามารถบินได้ไปไฮใหม่ได้แต่ถ้าไม่มีสงครามก็เตรียมตัวเฝ้าระวังการปรับตัวลงให้ผมนิดหนึ่งแล้วกันนะครับอันนี้คือ เอ่อเขาเรียกว่าบทสรุปที่ผมจะมอบให้กับพี่ๆขาบายนะถ้าเกิดว่าพี่ๆขาบายเข้าใจตรงกันรบกวนพิมพ์คำว่าบายหน่อยนะครับพี่ธิติวัฒน์ถามมาดีฮะแล้วถ้าเกิดว่าเขาขึ้นเลยล่ะครับแบบทางเทคนิคจริงๆถ้าเกิดว่าขึ้นเลยเนี่ยนะครับ อันนี้ขอสามารถสามารถพูดดักได้เลยนะว่าในระยะยาวยังไงทองมันขึ้นอยู่แล้วล่ะ สองพันเจ็ดร้อย เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องยากหรอกนักลงทุนครับยังไงมันไปถึงอยู่แล้วแต่ในระยะสั้นนี้ถ้าเขาขึ้นเลยนะพี่นะ มันจะเป็นการขึ้นที่ยังไงพี่ที่ถือว่าก็ต้องระวังการปรับตัวลงอยู่ดีครับพี่คือต่อให้เขาจะขยับปรับตัวขึ้นมาที่สองหกหกห้า ถ้าไม่มีสงครามนะมันจะไม่ได้เป็นแบบนี้ครับไปแล้วครับผมไปแล้วนะฮะ สองพัน สามพัน สี่พันจุด ห้าพัน หกพันจุดไปแบบนี้มันจะไม่ได้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นมันจะขึ้นเขียวสลับกับแดงซึ่งเป็นการสลับกับการย่อตัวลงมา และก็ยังมีความเสี่ยงในการโดนเทกระจาดอยู่ดีครับ เพราะว่าถ้าราคาทองคำจะขึ้นอย่างแบบอย่างชัดเจนเลยเนี่ย มันจะต้องไม่มีอะไรมาขัดขาเขา คำว่าขัดขาเนี่ยไม่ใช่แค่ดอลลาร์นะดอลลาร์บางทีตกในสภาวะสงครามเนี่ยมันขึ้นเหมือนกันกับทองได้ทุกคนรู้ดีครับ แต่ตัวนี้นักลงทุนครับที่เป็นอุปสรรคเดียวเลยที่ขัดขวางการขึ้นของราคาทองคำเปรียบเสมือนกับทองคำของเราหน้าบายเนี่ยอยากจะเดินไปข้างหน้าแต่ก็มีใครก็ไม่รู้ครับมาเกี่ยวขาผมเนี่ยไม่ให้เดินได้สะดวกก็ตัวนี้แหละฮะตัว ยู เอส สิบ วาย ครับดังนั้นให้เราเฝ้าระวังเอาไว้นะทุกคนนะ พี่น้องบอกว่าครูค่าข่าวที่ว่าสหรัฐต้องการล้างหนี้จึงสร้างเรื่องก่อให้เกิดสงครามอันนี้จริงไหมคะ ตัวนี้เป็นคำถามที่ไม่สามารถสรุปเป็นข้อเท็จจริงได้ครับพี่นกมันเป็นเรื่องราวของความเชื่อแต่ถามว่าส่วนตัวเนี่ยคุณคุณมีความคิดเห็นอย่างไรกับข่าวดังกล่าวส่วนตัวแล้วนะครับอันนี้พูดเลยนะว่าส่วนตัวนะไม่มีหลักฐานอะไรหรอกแต่ความรู้สึกส่วนตัวเชื่อว่าเป็นแบบนั้นจริงๆครับ เพราะว่าอะไรครับนักลงทุนครับ การจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่สมัยก่อนในอเมริกาไม่ได้เป็นใหญ่นะอังกฤษก่อนหลังจากนั้นนะครับนักลงทุนครับเมื่อเกิดสงครามและทางฝั่งของอเมริกาหรือว่าประเทศไหนก็ตามแต่ครับที่ ชนะสงครามได้ใครก็ตามที่ชนะสงครามจะมีสิทธิ์ในการเขียนหน้าประวัติศาสตร์หน้าใหม่และก็เป็นคนที่ครอบครองนะครับเศรษฐกิจและก็ความเป็นหนึ่งของโลกใบนี้ดังนั้นมันก็สามารถมองได้ครับว่าเอ๊ะหนี้เนี่ยมันมันดูแล้วไม่มีทางที่จะสามารถชำระหนี้ได้เลยนะของอเมริกาเนี่ยเพราะว่าสร้างไปเรื่อยๆนะครับไม่ได้มีอะไรมา back up เลยนอกจากตราสารหนี้ของตัวเอง มันก็สามารถมองได้เพียงแต่ว่าถ้าจะให้พูดแบบเอาจริงๆเอาหลักฐานมาคุยกันเลยเนี่ยมันหาไม่ได้จริงๆครับพี่นกนะมันเป็นเรื่องของความเชื่อเกี่ยวกับคำถามนี้ พี่ธีรวัฒน์ถามเพิ่มว่าแบบนี้นะฮะถ้าวันนี้ sell เนี่ยแนวต้านสำคัญก็ได้ใช่ไหมอ่ะมาถึงการสรุปของขา sell กันบ้างขา sell บอกว่าคุณครับในเมื่อทองเนี่ยมันมีโอกาสที่จะปรับตัวลงแล้วแปลว่าไม้ sell ที่ผมติดอยู่โซนน้ำเงินด้านล่างสองหกสองสี่ สองหกศูนย์หก สองห้าแปดแปดก็มีโอกาสลุ้นแล้วใช่ไหมคำตอบก็คือว่ามีครับมีโอกาสลุ้นแล้วแต่ ต้องบอกแบบนี้นะ ว่าต้องไม่มีข่าวสงครามตัวใหม่นะถ้าเกิดว่ามีข่าวสงครามตัวใหม่เข้ามาคำว่าโอกาสที่นักลงทุนจะลุ้นได้เดี๋ยวมันก็จบทันทีครับเพราะว่าทองมันจะทำไฮใหม่แน่นอนล่ะดังนั้นตอนนี้ ยังไม่มีข่าวโอกาสในการจะลุ้นลงเนี่ยเปอร์เซ็นต์ถ้าเทียบเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับฝั่งขา sell จะเริ่มมีแล้วประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับนักลงทุนก็รอดูแล้วกันอ่าแล้วถ้าเกิดผมอยากจะ sell แล้วคุณครับผม sell ตรงไหนได้บ้างใจร้อนไหมถ้าเกิดว่าใจร้อนก็กดได้เลยครับ สองพันหกร้อยห้าสิบ เฉลี่ยไม้ไป sell ที่บริเวณด้านบนหน่อย แต่เน้นย้ำอีกครั้งนะขา sell นะคำว่าเฉลี่ยไม้เพื่อไปรอ sell อีกหน่อย อย่าตั้งออเดอร์ sell รอโดยเด็ดขาดเอ้าทำไมคุณก็จุดแนวต้านก็มีแล้วมันตั้งไม่ได้เพราะว่าใครจะไปตั้ง pending sell ครับท่ามกลางสภาวะสงครามแบบนี้เกิดเปรี้ยงป้างขึ้นมานะครับเขาเกี่ยวเราขึ้นไปทุกไม้นี่ยุ่งเลยนะฮะดังนั้นเก็บจุดราคาที่ผมให้ไว้แล้วก็เตรียมตัวรอเอาไว้ในใจก่อนถ้ามันขึ้นถึงไม่ได้มีสงครามจริงค่อย sell กลับลงมาเพิ่มเติมแล้วย้ำแล้วนะครับใครใจร้อนก็อยากจะ sell ตรงไหนก็ sell ได้เลยส่วนจุดสุดท้ายที่ เอส แอล ควรจะต้องเกิดขึ้นสำหรับฝั่งของขา sell จริงๆคือการที่ทองสามารถบินเหนือ สองพันหกร้อยแปดสิบ ไปได้ขา sell พิจารณา เอส แอล ออกมาก่อนสั้นๆนะครับประมาณนี้เลยครับนักลงทุนนะ โอเคก็น่าจะสรุปจบแล้วนะครับแล้วคำถามสุดท้ายคุณครับถ้าจะต้องเลือกเทรดสักหน้าใดหน้าหนึ่งนี่เอายังไงดีฮะ ถ้าเป็นการเทรดรายวัน โดยมีเงื่อนไขว่าต้องไม่มีข่าวสงครามนะ สามารถเด้ง sell ได้แล้วครับ แต่ถ้าเป็นการเทรดระระยะยาวๆเหมือนผมเนี่ยทิ้งเอาไว้ประมาณรายสัปดาห์หรือว่ารายเดือน เรายังคงสนับสนุนการรอย่อและทำการ buy สม่ำเสมอครับ เอาแต่เมื่อกี้คุณบอกทองจะลง ทองลงคือการปรับฐานของขา buy ไม่ใช่การลงเพื่อจะกลับไปเป็นหน้า sell นะครับ อย่าเข้าใจผิดนะ ดังนั้นการรอย่อลงมาและสามารถสะสม buy เฉลี่ยมาให้ดีๆ ยังคงเป็นอะไรที่เหมาะสมตลอดครับสำหรับการเทรดทองคำในภาพใหญ่ ชัดเจนนะทุกคนนะ นี่คือการสรุปประเด็นทองคำของเราครับ ขอบพระคุณครับผม
ลูกค้า XM รู้หรือยังครับว่าเทรดแล้วในวันนี้จะต้องได้รับเงินคืนจากทางโบรกเกอร์ด้วยนะครับ ซึ่งเงินคืนนี้จะเข้ามาใน wallet ของเราทุกๆวันเลยก่อนเที่ยงตรง ถามว่ามันคืออะไรเหรอครับ มันคือการที่เวลาเรากดออเดอร์ไม่ว่าจะ buy หรือ sell ไม่ว่าจะกำไรหรือขาดทุน เราก็จะต้องได้รับเงินคืนด้วยนะครับ นี่คือสิ่งที่เรียกว่า rebate เงินคืน วิธีการทำนั้นง่ายมากเลยครับ จบภายใน ห้า นาที เดี๋ยวนักลงทุนท่านใดที่สนใจนะ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าใหม่ที่อาจจะมาใช้บริการ XM ในอนาคต หรือเป็นลูกค้าเก่าอยู่แล้ว ก็เพียงแค่เปิดบัญชีเสริมเพิ่มขึ้นมา ก็สามารถได้รับแล้ว วิธีการต่อไปนี้ ห้า นาที ดูคลิปให้จบนะครับ ขอบคุณครับ
สอบถามเลยนะทุกท่านนะ ใครที่ใช้บริการโบรกเกอร์ XM อยู่ แล้วอยากจะได้นะครับนักลงทุนครับ ในส่วนของการเทรดทุกครั้ง และมันมีเงินคืนกลับมาให้ วันนี้เดี๋ยวผมมีวิธีมานำเสนอ ให้กับนักลงทุนวิธีการง่ายๆมากๆเลยครับทุกท่านครับที่เทรดแล้วต่อไปหลังจากนี้ ทุกคนจะได้รับเงินคืนนะครับอันดับแรกครับนักลงทุนครับเราเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ XM ก่อนนะครับ ถ้านักลงทุนใช้มือถือก็สามารถนะครับผม ทำได้ด้วยเช่นเดียวกัน ก็เข้าไปที่แอปพลิเคชันของ XM นะ แต่นี่ผมขอยกตัวอย่างเป็นหน้าเว็บไซต์ก่อนละกัน เพราะว่าทุกคนเนี่ยก็น่าจะสามารถเข้าได้อยู่แล้ว อันดับแรกเข้าสู่ระบบสมาชิกใครที่ไม่มีบัญชีนะครับ ก็ไปกดปุ่มเขียว เปิดบัญชีให้เรียบร้อย วิธีการเปิดบัญชีนั้น หาดูได้จาก YouTube เลยนะครับ มีเยอะแยะมากมาย สิ่งที่เราต้องทำก็คือกดล็อกอินเข้าสู่ระบบสมาชิก ล็อกอินเข้าไปเลยครับนักลงทุนครับการที่เราจะเทรดแล้วได้รับ rebate เงินคืนเนี่ยมันจะต้องจำเป็นมากๆเลยนะครับในการสร้างบัญชีใหม่เสริมขึ้นมา แล้วก็ใส่ตัว partner code ชื่อของผมเองเข้าไป เพราะว่าเป็นโปรเจกต์ที่ทำร่วมกันกับทาง XM ครับ มันจะเป็นสิทธิพิเศษที่มอบให้กับนักลงทุนได้ เข้าไปที่บัญชีของฉันนะครับ หลังจากนั้นนักลงทุนก็กดเปิดบัญชีเพิ่มเติมได้เลย ในแอปพลิเคชัน XM สามารถทำได้นะ หลังจากนั้นครับเลือกคำว่าบัญชีจริงนะ เดี๋ยวผมจะซูมให้อ่ะตรงนี้ครับมาดูกัน นี่เอาหน้าจอใหญ่ๆ เปิดบัญชีจริง กดเข้าไปหนึ่งครั้ง หลังจากนั้นครับนักลงทุนก็เลือกประเภทบัญชีได้เลย แล้วมันต่างกันยังไงล่ะคะคุณ Standard spread ทองคำเนี่ยแพงหน่อยนะ แต่สามารถรับโบนัสเอาเข้ามาเทรดได้เลย และโบนัสของ XM นี่ดีหน่อยครับ สามารถถูกลากได้ ยกตัวอย่างเช่นเรามีทุนร้อยหนึ่งโบนัสหนึ่งร้อยนักทุนเทรดพลาดเงินทุนหมดแล้วหนึ่งร้อยโบนัสที่เหลือหนึ่งร้อยยังสามารถใช้ในการแก้ตัวได้นะครับและข้อควรระวังก็คือเวลาถอนเงินเนี่ยโบนัสก็จะถูกหักออกไปด้วยนะตามอัตราส่วนครับและโบนัสถอนไม่ได้นะครับต้องแจ้งก่อนนะแล้วก็อีกประเภทหนึ่งคือ ultra low ครับนักทุนครับ ultra low เนี่ย spread ทองคำจะถูกและก็ฟรี swap ด้วยและข้อดีข้อเสียอีกอย่างละคุณครับอ่ะตัว standard เลยนะครับจะได้รับ rebate เงินคืนเยอะมากเจ็ดเหรียญต่อหลอตเลยถ้าสมมติเทรดหนึ่งหลอตในวันนี้วันพรุ่งนี้เงินเจ็ดเหรียญเข้าสู่กระเป๋าเราแน่ๆแต่ไม่ต้องตกใจนะผมแค่ยกตัวอย่างไม่ได้ให้นักทุนไปเทรดหนึ่งหลอตนะส่วน ultra low ถ้าเทรดหนึ่งหลอตจะได้รับประมาณสามเหรียญครับนี่คือความต่างกันเลื่อนลงมาสักนิดหนึ่งนะครับนักทุนสังเกตดีๆครับว่ามันจะมีตัวหนังสือที่เล็กมากเลยทั้งในมือถือเองและก็ในคอมพิวเตอร์ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมตัวหนังสือมันเล็กขนาดนี้แต่มันจะเขียนว่าหากท่านมีรหัสพันธมิตรอยู่แล้วโปรดป้อนที่นี่ถ้าภาษาอังกฤษคือ Partner Code นะครับตรงนี้สำคัญมากมันคือสิ่งที่จะทำให้นักทุนที่เทรดกับ XM นะครับสามารถรับโบนัสได้กดป้อนที่นี่จำตัวหนังสือที่ผมจะพิมพ์ต่อไปนี้ให้ดีๆครับซูมอีกนิดหนึ่งให้นักทุนได้เห็นชัดๆพิมพ์คำว่า K R U P A O คูเปาหนึ่งสองสามแค่นี้จบครับและนักลงทุนก็จะได้รับ rebate เงินคืนแล้วครับ แค่นี้ครับใช่ครับจบแล้วครับแค่นี้เลยครับเพราะว่าเปิดบัญชีเพิ่มขึ้นมาแล้วก็เสริมรหัสพันธมิตรเข้าไปอย่าลืมติ๊กตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็กดดำเนินการต่อไปได้เลยไปตั้ง password อะไรกันให้เรียบร้อยและหลังจากนั้นนักทุนจะเติมเงินจะโอนเงินเข้าไปเทรดในเลขบัญชีใหม่ก็สามารถทำได้แต่อย่าลืมตรวจสอบดีๆนะครับว่าเอ๊ะเลขบัญชีนี้ใช่ตัวใหม่ที่ฉันเพิ่งเปิดไปหรือเปล่ามันมีวิธีการตรวจสอบไหมมีสิครับวิธีการตรวจสอบง่ายมากโดยปกติเวลานักทุนเปิดบัญชีใดๆก็ตามแต่นะครับ XM นั้นเขาจะมี เลขที่ไม่ใช่มีเลขที่ครับเขาจะมีอีเมลส่งไปแจ้งกับนักทุนครับส่งไปแจ้งกับนักทุนว่าคุณเปิดบัญชีสำเร็จนะและถ้านักทุนนะครับจะได้รับ rebate เงินคืนจะได้รับอีเมลอีกหนึ่งฉบับเขียนเป็นภาษาไทยว่า คุณได้เข้าร่วมโปรแกรม rebate อัตโนมัตินะครับแค่นั้นจบแล้วกดดำเนินการต่อไปนี่คือวิธีการเทรดและขอรับเงินง่ายๆเลยแล้วพี่จะตรวจสอบยังไงครับคุณว่ามันมีเงินเข้าจริงก็ไม่ยากครับวิธีการตรวจสอบว่ามีเงินเข้าไหมทำแบบนี้เลยนะนี่เลยครับนักทุนครับเวลาเราเข้ามาที่เมนูไม่ว่าจะเป็นในมือถือหรือว่าจะเป็นในหน้าเว็บไซต์นักทุนกดคำว่าเพิ่มเติมนะเห็นคำว่า My Wallet ไปครับ My Wallet อยู่ตรงนี้อ่ากดเข้าไปปุ๊บมันก็จะมีเงินนะครับเด้งขึ้นมาอยู่ใน My Wallet ของเราทุกๆวันก่อนเที่ยงครับแล้วเวลานักทุนจะถอนต้องถอนกลับไปในบัญชีการเทรดของตัวเองก่อนนะเมื่อถอนเสร็จแล้วนะครับเราจะเอาเงินตัวนั้นไปเทรดต่อก็ได้หรือจะถอนออกมาเป็นเงินจริงๆเลยก็ได้เพราะว่านี่ไม่ใช่โบนัสเอ่อตัวเลขผมอาจจะน้อยหน่อยนะเพราะว่าผมเทรดน้อยครับแต่ถ้าเป็นของนักทุนบางคนอย่างน้องสาวผมเทรดเยอะเขาจะได้ rebate เงินคืนวันละประมาณแปดสิบเหรียญร้อยเหรียญเลยแต่ก็ต้องดูตามขนาดพอร์ตด้วยนะอ่ะโอเคครับฝากทุกคนไว้นะครับขอบคุณมากเลยครับผม